ติวอังกฤษพิชิตคะแนนสอบ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher อีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และวันนี้ teacher ก็จะมาเตรียมตัวสอบให้กับเด็กๆทุกๆคน และวันนี้เราจะเตรียมตัวสอบกันในเรื่อง vocabulary หรือคำศัพท์นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้น เราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย Cooking ทำอาหาร Dancing เต้น Eating การกิน Gardening การเพาะปลูก Laughing หัวเราะ Running วิ่ง Studying เรียน Swimming ว่ายน้ำ เราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 1 กันเลยนะคะเด็กๆ ในการทำข้อสอบนั้น ให้เด็กๆ อ่านโจทย์เป็นอันดับแรก จากนั้นให้มองดูที่รูปภาพว่า รูปภาพนั้นเป็นรูปภาพที่กำลังทำอะไรอยู่ค่ะ โจทย์บอกว่า he is dot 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 จากนั้นให้เด็กๆลองสังเกตดูที่รูปภาพนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆมาดู choice A B C และ D ข้อ A นั้นเขาบอกว่า watching TV ข้อ B listening to music ข้อ C swimming ข้อ D play computer games เด็กๆคิดว่าคำตอบไหน เชื่อมโยงกับรูปภาพให้นำข้อนั้นมาตอบได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อ A watching TV ข้อที่ 2 ก็เช่นเดียวกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆอ่านโจทย์ จากนั้นให้ดูรูปภาพแล้วค่อยเลือก choice ที่เด็กๆ คิดว่าเหมาะสมและถูกต้องที่สุดค่ะ She is dot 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 เขากำลังทำอาหารอยู่ค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวเลือก 4 ตัวเลือกกันเลยนะคะ ข้อ A cooking ข้อ B listening to music ข้อ C swimming ข้อ D studying ข้อไหนเอ่ย เด็กๆ ลองเลือกคำตอบมาหนึ่งตัวเลือกนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A cooking นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายในวันนี้ She has dot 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 hair หล่อนมีผมสีอะไรเอ่ย เด็กๆ ดูรูปภาพแล้วพอจะเดาออกไหมคะว่าในข้อนี้คำตอบตอบข้อ A B C หรือ D เอ่ย ข้อ A blonde ข้อ B blue ข้อ C black ข้อ D brown สีอะไรคะเด็กๆ Snow White มีผมสีดำ นั่นก็คือคำว่า black ที่อยู่ในข้อ C นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ และสุดท้ายนี้ teacher ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เราได้ทบทวนกันวันนี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ เปิดดูได้เรื่อยๆเลยนะ สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วมาพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ Goodbye, see you again next time.